สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Line Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมก่อนที่จะคุยอีเวนต์เดี๋ยวขอทำการระบายอารมณ์ก่อนนะครับผมคือถ้าเกิดใครจำอีเวนต์ลูกอมดาวได้นะครับผมที่ผมอะอยากได้แปลนสปริงนะครับผมแล้วคุณแล้วคุณมาดูลูกอมดาวดูผม มีอยู่หมื่นเก้าแล้วประเด็นคือผมอะรู้สึกแบบ คือตอนนั้นอะผมมีอยู่ตอนนั้นอะก่อนลูกบาศก์ครอบครัวมาผมมีอยู่หมื่นสี่นะเออผมมีอยู่หมื่นสี่แล้วผมสุ่มไปปุ๊บโอเคผมได้มาอีกหมื่นหกหมื่นเจ็ดแล้วปรากฏว่าผมก็ไปเล่นในด่านแบบหาเพชรมาเกือบว่าเกือบหมดแล้วว่าเออเหลือแค่แชมเปี้ยนลีกแต่แชมเปี้ยนลีกเล่นไม่ได้ด้วยไงมันเปิดบ่ายสอง ทำให้แบบว่า ผมก็เลยนึกว่าเอาเอาไงไงซึ่งปรากฏว่าอ่ะได้มาหมื่นแปดหมื่นเก้าแล้วมันบังคับให้เติมใช่มันบังคับให้เติมแล้วพอดีผมไปดูเช็คเงินมาผมไม่มีเงินแล้วว่าผมแบบเงินแบบโอ้โหไปหมดแล้วไปหมดแล้วเลยนะครับผมก็เลยแบบว่าทำใจแล้วนะครับผมเออแบบ สิ้นใจ อดได้แปนสปริงอ่ะแปนสปริงมันสองหมื่นลูกอมดาวอ่ะคือมันถูกมากนะมันไม่ใช่ว่าไม่ถูกถูกมากมากแล้วรู้สึกว่านั่นมันน่าจะไม่เอามาอีกแล้วอ่ะเออ ก็เลยแบบว่าเออ เซ็งเหมือนกันนะมันไม่ใช่ว่าไม่เซ็งนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาขอคุยเรื่องอีเวนต์นะครับผมซึ่งอีเวนต์ประจำวันนี้ก็จะเป็นสปริงไดโนนะครับผมยุคของไดโนเสาร์ยุคไดโนเสาร์เหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะกูไม่อยากอยู่ยุคนั้นนะไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่ อยู่แล้วก็ลกโรคเปล่าๆนะเออโอเคไปเดี๋ยวผมขอทำการแบบว่าเปิดแป๊บหนึ่งนะ ก็รู้สึกแบบว่าจะให้ หาจี้เครื่องรางชิ้นใหม่นะครับผมจี้เครื่องรางชิ้นใหม่คือสปริงไดโนข้อสามารถพิเศษของสปริงไดโนก็คือเมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความช้าคูณสองและโอกาส สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปในพื้นที่ไม่ได้แถวแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นข้ามทางและไปยังพื้นที่ต้องการทันทีมันเหมือนกับไอ้นี่เอาผ้าคลุมมาบวกกับ แทมโพลีนอ่ะอืมผมพูดแค่นี้แหละก็น่าจะชัดแล้วนะครับผมแต่ว่าเอาจริงๆนะ จะให้กูหาทำเพื่ออะไร จี้ชิ้นนี้ผมไม่หาเอาจริงๆผมไม่หาจริงๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเล่นคือแบบมันแค่เอาแทมโพลีนกับผ้าคลุมแค่เนี้ยเออผมพูดเลยมันเอาแค่นี้เนี่ยเอาสปริงแดงมาทำไมกูบอกไม่ทำเว้นแม่งก็เสือกเอามาเออเจริญเนาะ โอเคมาเดี๋ยวผมสุ่มก่อนคือบอกผมบอกนะผมไม่ทำเว้นจริงๆอันนี้ผมบอกเลยผมไม่ทำเว้นจริงๆแล้วดูมันให้ มันให้สปริง A มาแล้ว มันให้สปริง A มาแล้วแบบเออ โอเคเนาะโอเคตอนนี้คือผมขอทำการเปิดเล่นกันก่อนเลยเพราะว่าไอ้จี้ที่หายากอ่ะผมว่าน่าจะเป็นอย่างอื่นอันนี้คือผมขอทำการเปิดเล่นก่อนขอลัดขั้นตอนก่อนนะครับผมโอเคเอาละจี้เกียบเปิดละเอียเอ้ยมาสปริงแห่งไดโนสุ่มหา A บวกเออฮะ หน้ากากไดโน แม่ กูนี่ไม่อยากหาเลยประเด็นเนี่ยโอเคมาดูกิจกรรมของผมกิจกรรมรู้สึกจะให้สุ่มหาเท้าของไดโนทั้งหมดเออ หนึ่งอันเพื่อแลกตั๋วสุ่มจี้คราสุทิโดยจี้คราสุทิก็จะมีสปริงไดโนหมวกกำแพงเหล็กสมุดบัญชีแลกเปลี่ยนโดกซังก๊อปปี้อุปกรณ์เขียนบัตรท้องฟ้าเจ็ตแพ็กเคาน์เตอร์มือหนำโชคหยุดรถแท็กซี่และอุปกรณ์เขียนบัตรน้องชนภัยไอ้สามชิ้นล่างอ่ะไม่ดีแต่สามชิ้นบนอ่ะดี ไอ้สามชิ้นบนดีอันนี้ยอมรับแล้วสามชิ้นแล้วก็สองชิ้นกลางอันนี้ยอมรับว่าดีจริงๆแล้วก็รองเท้าสปริงไดโนรู้สึกจะโอ้โห A ต้องสามชิ้น A บวกสองชิ้นเพื่อแลกรองเท้าสปริงไดโนแล้วก็สะสมครบสองชิ้นเพื่อแลกแสงอืมแล้วก็สะสมสปริงไดโนห้าชิ้น เอหมายถึงรองเท้านะโอเค ก็สะสมได้เป็นสปริงไดโนส่วนกิจกรรมพิเศษก็ยังไม่มีอะไรประกาศเลยนะครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ผมว่าผมขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวผมก็ต้องทำการตัดต่อแล้วก็มีเกมอื่นที่ต้องรีวิวอีกเยอะเลยนะครับผมโอเคซึ่งไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย